เครื่องทองกรุงศรีอยุธยา กรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม พิมพ์เผยแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คตินิยมเรื่องทอง ทองเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยมาแต่ครั้งอดีตกาล เพราะเป็นของมีค่าราคาสูงกว่าสิ่งอื่น หรืออาจจะเรียกได้ว่า มีค่าควรเมือง ตามคตินิยมแต่ครั้งโบราณ เนื่องจากทองมีค่าสูงสุด คนสมัยก่อน เวลาสู่ขอ ทำพิธีหมั้น หรือแต่งงาน เขาเรียกค่าสินสอด ค่าหมั้น กันด้วยทองคำเป็นหลัก จะเป็นทองแท่ง หรือทองรูปพรรณก็ได้ แต่โดยมากเรียกกันเป็นทองรูปพรรณ ที่เรียกเป็นทองแท่ง ก็เพื่อความสะดวก ฝ่ายหญิงสามารถจะเอาทองไปแปรรูปทำอะไรก็ได้ตามชอบใจ เช่นเรียกทอง สิบ บาท อาจแยกเป็นสร้อยคอเสีย ห้า บาท สร้อยข้อมือ ห้า บาทก็ได้ แม้แต่การโกนจุก การขึ้นบ้านใหม่ เด็กเกิดใหม่ก็มีการให้ทองคำเป็นของขวัญกัน และถือเป็นของขวัญที่มีเกียรติสำคัญ มีหน้ามีตาที่สุด กล่าวคือ พี่ ป้า น้า อา เอาทองมาให้เป็นของขวัญ เป็นการทำขวัญเป็นทุนรอนแก่ลูกหลาน มีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ปีใดชาวนาชาวบ้านทำนาได้ข้าวดี ราคาทองก็จะสูงขึ้นตามด้วย เพราะแสดงว่าปีนั้นเศรษฐกิจของชาวบ้านดี จะมีการสู่ขอแต่งงานกันมากกว่าปกติ พระนามของพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานก็กล่าวว่า เมื่อแรกเกิดพระบรมวงศานุวงศ์และพระญาติทั้งปวง มีความชื่นชมยินดี จึงนำอู่ทอง อาจจะเป็นเปล ขันทอง หรืออ่างทอง โดยมากเป็นเปลทอง มาถวายเป็นของทำขวัญ คนทั่วไปจึงได้เรียกกันว่า พระเจ้าอู่ทองมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ สมัยก่อนยังไม่มีธนาคาร การเก็บรักษาทรัพย์สินของมีค่า ชาวพื้นเมืองนิยมซื้อทอง หรือแลกเปลี่ยนเป็นทองนำมาเก็บไว้ เนื่องจากราคามาตรฐานมูลค่าไม่ตก เป็นถาวรวัตถุไม่ชำรุดแตกหักฉีกขาดได้ง่ายอย่างธนบัตร และเป็นทรัพย์ที่มีค่ายอมรับนับถือ หรือสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ง่ายทั่วไป การซื้อทองเก็บไว้ จึงคล้ายกับเป็นการออมทรัพย์หรือสะสมทรัพย์ ไม่ต่างกับการฝากเงินไว้กับธนาคาร จะนำมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ หากกลัวโจรผู้ร้ายจะมาแย่งชิง ก็ใส่หม้อไหฝังดินซ่อนไว้ ดังนั้น คนโบราณจึงวัดฐานะกันด้วยทอง อย่างที่เพลงพื้นบ้านร้องว่า มีเงินเขานับว่าน้อง มีทองเขานับว่าพี่ คือถ้าใครมีทองหรือว่าทรัพย์สินมาก ก็จะมีหน้ามีตา เป็นที่เคารพนับถือแก่คนทั่วไป ในทางราชการบ้านเมือง เมื่อยามที่ต้องการติดต่อสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันระหว่างประเทศ ของกำนัลและเครื่องราชบรรณาการที่สำคัญขาดไม่ได้ ก็คือทอง ซึ่งอาจแปรรูปเป็นภาชนะเครื่องใช้สอยหรือไม่ก็ได้ สมัยโบราณถือว่าทองมีค่าสูง และเป็นที่นิยมยอมรับกันเป็นสามัญ สามารถใช้กำหนดแทนสิ่งของได้ทุกอย่าง ตลอดจนใช้แทนเงินตรา คนสมัยก่อนจึงใช้ทองเป็นรางวัลตอบแทนแม่ทัพนายกอง เมื่อเวลารบทัพจับศึกชนะ และยังนิยมใช้ทำเป็นเครื่องอลังการต่างๆ ประดับตกแต่งถวายเป็นพุทธบูชาด้วย เครื่องประดับ เครื่องแต่งกาย คนโบราณถือว่าทองเป็นของสำคัญ และมีความจำเป็นมากในทางสร้างสรรค์ความสวยงาม ขับผิวให้ดูเปล่งปลั่ง แม้แต่การตั้งชื่อลูกหลานก็นิยมเอาทองคำมาผสมด้วย ถือว่าเป็นมงคลนาม ช่างฝีมือได้ชื่อว่าเป็นบุคคลมีค่า มีความสำคัญสำหรับสังคมเมืองมาแต่โบราณ เปรียบเสมือนอย่างกับปัจจัยสี่สำหรับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้าง หรือช่างศิลปะหัตถกรรม จึงมีเทพเจ้าผู้เป็นครูทางวิชาช่าง คือพระวิษณุกรรม ดังเช่นเมื่อพระนางจามเทวี เดินทางจากเมืองลพบุรี เพื่อไปเป็นนางกษัตริย์ปกครองเมืองหริภุญชัย ได้นำช่างเหล็ก ช่างเงิน ช่างทอง และหมู่ช่างอื่นๆ ติดตามขึ้นไปด้วยประเภทละ ห้าร้อย คน ย่อมเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่า ช่างมีความสำคัญคู่บ้านคู่เมือง ขาดไม่ได้ และช่างเงินช่างทอง ก็มีมานานนับพันปีแล้ว ช่างต่างๆ ตามปกติก็จะมีทั้งช่างหลวงและช่างราช สมัยโบราณพวกนักเลงเล่นแร่แปรธาตุประหลอด ก็มักสนใจมีความรู้ทางช่างด้วย และที่เป็นพระภิกษุและสามเณรก็มีไม่น้อย ดังจะเห็นได้ว่าทางราชการบ้านเมืองต้องประกาศสำรวจทำบัญชีรายชื่อพระสงฆ์อนุจร ว่ามีใครเป็นช่างทำทองรูปพรรณต่างๆบ้าง เป็นช่างเงิน ช่างหุงทอง ช่างเขียน ช่างปั้น ช่างหล่อ ช่างตีเหล็ก เพื่อเวลามีพระราชประสงค์จะก่อสร้าง ทำถาวรวัตถุใดๆให้เสร็จโดยรวดเร็วทันการ ก็จะได้นิมนต์มาช่วยช่างหลวงได้สะดวก การนำทองคำมาประดิษฐ์เป็นวัตถุสิ่งของเพื่อประโยชน์ใช้สอย มนุษย์คงจะรู้จักนำทองมาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งร่างกายก่อน อาทิ ทำเป็นแหวน ต่างหู กำไลแขน สร้อย เนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์ชอบความสวยงาม ประกอบกับประดิษฐกรรมเริ่มแรก ต้องทำในสิ่งของที่มีขนาดเล็กและง่ายก่อน ต่อเมื่อมีความรู้ความสามารถในการแสวงหาทองมาได้จำนวนมาก และมีการพัฒนาเทคนิควิธีการทำฝีมือสูงขึ้น จึงคิดสร้างสรรค์งานสำคัญชิ้นใหญ่ๆ อาทิ ทำเป็นรูปเคารพในศาสนา และเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีขนาดใหญ่ และมีความประณีตละเอียดอ่อน เท่าที่พบหลักฐานการนำทองคำมาทำเป็นพระพุทธรูปมีมานับเป็นพันปีแล้ว พระพุทธรูปปางทรงแสดงธรรม ประทับยืนแบบอมราวดี หรือศิลปะอินเดียลุ่มแม่น้ำกฤษณา อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบสอง พบที่วัดจอมทอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ทำด้วยทองสีดอกบวบ หรือทองเนื้อสี่ คุณภาพไม่ดี บางท่านจึงกล่าวว่าเป็นทองสำริดในสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ได้พบพระพุทธรูปทองขนาดเล็กจำนวนมาก และเครื่องประดับนานาชนิดที่ทำด้วยทองก็มีจำนวนมาก เป็นฝีมือช่างท้องถิ่น และอิทธิพลอินเดีย โดยมากได้จากแถบนครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี บางทีก็ได้พบการเอาแผ่นทองมาแผ่หุ้มพระพุทธรูป แต่เป็นการหุ้มด้านเดียว เฉพาะด้านหน้า ในสมัยทวารวดี ช่างรู้จักการนำทองมากะไหล่บนพระพุทธรูปแล้ว แต่พบเป็นจำนวนน้อย สมัยศรีวิชัย และสมัยลพบุรี จากการขุดค้นที่วัดเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พบว่า สมัยนี้รู้จักนำทองคำเปลวมาใช้แล้ว การนำทองมากะไหลบนพระพุทธรูปดูจะมีมากขึ้น เครื่องทองประเภทลูกบัตร เครื่องประดับตกแต่งร่างกายก็พบจำนวนมาก ทั้งภาคใต้และภาคกลาง ฝีมือสูงด้วย โดยเฉพาะในสมัยลพบุรี มีความนิยมสูงในการนำทองมากะไหลบนศิลปะวัตถุต่างๆ โดยเฉพาะวัตถุสิ่งของที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มักจะพบว่ามีกะไหล่ทองเป็นส่วนใหญ่ แม้แต่สิ่งของเครื่องใช้สำคัญก็กะไหล่ทอง พบมากที่เมืองนครศรีธรรมราช และภาคตะวันออกของไทย แต่น่าเสียดายเมื่อฝังดินนานๆ ทองหลุดไปเกือบหมด แต่ยังพอสังเกตได้ชัด สมัยสุโขทัย การนำทองมาประดับตกแต่งพระพุทธรูปดูจะมีความสำคัญเป็นจุดเด่นเห็นได้ง่าย เช่นการใช้ทองคำมาตีแผ่บุหุ้มพระพุทธรูปขนาดเล็ก การกะไหล่ทองพระพุทธรูปมีชื่อมาก เช่น พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธชินราช การใช้ทองคำเปลวปิดพระพุทธรูปสำริดหรือโลหะต่างๆ ก็พบมาก สำหรับเครื่องประดับตกแต่งกายก็มีฝีมือดี แต่นิยมทำเป็นเกลี้ยงๆ หรือมีลวดลายเล็กน้อย ไม่มีลวดลายประดับมากเหมือนสมัยหลัง ภาชนะพบมากจำพวกตลับ ใช้สำหรับบรรจุพระบรมธาตุ หรือทำเป็นเจดีย์จำลององค์เล็กๆ ส่วนเครื่องภาชนะใช้สอยพบน้อย สมัยอยุธยามีการใช้ทองคำมากเป็นพิเศษ เพียงแต่การนำทองคำเปลวมาปิดยอดปราสาทราชมณเฑียร ช่อฟ้า ใบระกา ตามวัดวาอารามต่างๆ และปิดทองพระพุทธรูป ไม่จำเป็นต้องนับรวมอย่างอื่น เท่านี้ก็นับว่าต้องใช้ทองมากมายแล้ว ตลอดเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของกรุงศรีอยุธยาที่เคยรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ได้สร้างงานประณีตศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับทองเป็นจำนวนมากล้น จึงอาจกล่าวได้ว่ากรุงศรีอยุธยาต้องใช้ทองมากเหลือคณานับ